สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเลย สบายดีพี่น้องของเฮาเบิดทุกผู้ทุกคน ทั้งคนไทยและคนลาวเนาะ สบายดีกันเบิดทุกผู้ทุกคน มื้อนี้ข่อยจะมาลงเลขลาวพัฒนาให้ ลาวพัฒนาออกวันที่ 21 มื้ออื่นเนาะ และก็ลงเลขลาวสตาร์ให้ออกเวลา 3 โมงแลงมื้ออื่นคือกัน วันที่ 21 เนาะ ข่อยจะมาลงให้เลยพี่น้องเฮา พร้อมหรือยังพี่น้องเฮา พร้อมแล้ว ไป เอาพี่น้องเฮา มื้ออื่นวันที่ 21 เดือน 6 2064 ข่อยจะมาลงเลขลาวพัฒนาให้เลยตั้งแต่มื้อนี้ตอนแลงวันที่ 20 เนาะ มื้ออื่นวันที่ 21 เลขลาวพัฒนาออกเนาะ ออกเวลา 8 โมงแลง 30 นาทีเด้อ ให้เด่นเรียงเด้อ ข่อยจะลงให้เลยเนาะ เฮามาเอากันเลยว่ามีตัวใดแน่มื้ออื่นนี่พี่น้องเฮา เลขลาวพัฒนามื้ออื่นให้เด่น 8 กับ 7 เด้อ เด่น 8 กับ 7 เนาะ เด่น 8 กับ 7 เลขเรียงข่อยจะให้ไป 9 0 2 3 เด้อ เลขเรียงเด้อ เอาไปวิ่งไปจับใส่แนวใดนี่ 87 89 80 82 83 79 70 72 73 ถ้าผู้ใดบ่มักเลขเด่น เอาเลขเรียงมาจับใส่กันได้เนาะ มี 90 92 93 02 03 23 แล้วแต่ท่านมักเลย แล้วแต่ผู้ใดมักเลย ทีนี้สูตรตัดเด่นเนาะ สูตรตัดเด่นเลขเฮ็ดออกมาได้ 4 5 6 4 5 6 เนาะ สูตรนี้ต่างหากเด้อ สูตรนี้ส่งเข้าประกวดสามตัว ถ้ามันมาได้เลขจะออกสามตัวเลย มันจะเป็น 456 หรือว่า 654 564 ก็แล้วแต่ท่านจะเอาไปเด้อ เลขสามตัวเด้อนี่เด้อ ถ้าบ่ออกสามตัวก็ให้ซื้อตัดออกสองตัว 45 46 56 แล้วแต่ท่านมักเลย สูตรตัดเด่นเด้อนี่เด้อ อันนี้สูตรเด่นเรียง อย่าเอามาเกี่ยวข้องกันเนาะ มันคนละสูตรกัน อันนี้ส่งเข้าประกวดสามตัวเด้อ ทีนี้ข่อยจะเจาะให้เลย ข่อยจะจับให้ว่าข่อยมักตัวใดพี่น้องเฮา ข่อยมักนี่ แป๊บหนึ่งเด้อ พิจารณาเบิ่งก่อนเนาะ ข่อยมักนี่ 93 93 23 23 แป๊บนึงเนาะพี่น้องเนาะ 23 231 234 2343 2343 2353 2353 4 4 42 40 40 41 41 ข้อยเจาะให้สี่หางพอเนาะ เลขลาวพัฒนามี 93 23 53 41 เนาะ พี่น้องอยากรู้ว่าอาจารย์ 53 มาแต่ไสคือบ่มีในนี้ หรือว่า 41 มาแต่ไสคือบ่มีในนี้เนาะ เดี๋ยวข้อยจะเอาเลขสามโตให้ สูตรเลขสามโตเด้อ สูตรเลขสามโตเนาะ ข้อยได้เฮ็ดออกมา สูตรเลขสามโตพี่น้องเฮา นี่เนาะ ข้อยได้เฮ็ดออกมานี่เนาะ มันมักเข้าได้คือกันเนาะ ข้อยจะเอาให้ไปเลยเนาะ เลขหกโต เลขสามโต ข้อยก็จะเอาให้เลยเด้อพี่น้องเด้อ เลขสามโตนี่ข้อยจะให้ไปเลยก็มี 856 856 853 3 ขออีกหางหนึ่งซะเนาะ ขออีกหางหนึ่งเด้อ 91 ให้ห้าหางพอเนาะ เลขสองโตเนาะ ข้อยเจาะให้มี 93 23 53 41 91 เด้อพี่น้องเด้อ ทีนี้เลขสามโตข้อยก็จะให้ไปเลย 4 403 413 423 433 เนาะ มีหกหางบ่นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอเคเนาะ มีหกหาง ให้ไปหกหางพอเนาะ เลขสามโตเด้อ ถ้าผู้ใดที่บ่มักที่ข้อยเจาะให้ มันบ่งามในสายตาท่าน ท่านสามารถไปสลับจับใส่เองเด้อ บ่มีไผฮู้ว่าเลขสิออกหยังเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเป็นแนวทางเด้อ เลขลาวพัฒนางวดวันที่ 21 เดือน 6 2064 เด้อ ตามนี้เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมักก็เอาไป ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องเอาเด้อพี่น้องเด้อ พิจารณาเบิ่งนำกัน ต่อเลยเนาะ ข้อยจะลงเลขลาวสตาร์ให้นำเนาะ เลขลาวสตาร์วันที่ 21 ลาวสตาร์วันที่ 21 ลาวสตาร์วันที่ 21 เดือน 6 2024 ลาวสตาร์ออกเวลา 3 โมงแลง 30 นาทีเด้อ
อะไรคะ
เด่น 7 กับ 6
ว่าไงคะ
เลขเรียงจะให้ไป 10
คุณกุ้ง
10 89
อะไรคะ
1089 เนาะ เลขเรียงเนาะ ไปจับใส่ในนี่ จับ 76 71 70 78 79 60 61 60 68 69 เนาะ ถ้าผู้ใดบ่มักเลขเด่น เอาเลขเรียงมาจับใส่กันก็ได้เนาะ มี 10 18 19 08 09 89 แล้วแต่ผู้ใดมักเลยเด้อพี่น้องเด้อ ทีนี้ข้อยสิจับให้เลยเลขสองตัว ข้อยมักนี่
สวัสดีค่ะ ค่ะ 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 ค่ะ
17 07
เริ่มตั้งแต่ 3 โมง
87 16 ข้อยมักสี่หางเนาะ มี 17 07 87 16 ถ้าผู้ใดบ่มักคือข้อย ท่านสามารถไปสลับจับใส่เองเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีไผฮู้ว่าเลขสิออกหยังเด้อ เบิ่งเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้เฮงๆ เนาะ วันที่ 21 เดือน 6 2024 ลาวสตาร์เนาะ ลาวสตาร์ออกเวลา 3 โมงแลงตามนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ทีนี้ถ้าผู้ใดที่ เดี๋ยวข้อยจะเน้นให้เลยว่าข้อยมักตัวใดมากที่สุดเนาะ ข้อยจะเน้นให้เลย เลขลาวพัฒนาก็สิเน้นให้ ลาวพัฒนาลืมไปเนาะ ลืมให้เลขหกตัวไป ขอกลับมาอีกก่อนเนาะ ลาวพัฒนาเลขหกตัว เลขหกตัวข้อยจะให้ไป
โอ้ย อยู่นอกนี่อย่าเพิ่ง สักครู่ค่ะ
หกตัวจะให้ไป 891 แป๊บหนึ่งเนาะพี่น้อง พิจารณาเบิ่งก่อน 891 891 แป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เลขหกตัวเด้อ ใจเย็นๆ เด้อ 891 5 5 6 8 เด้อ เลขหกตัวเด้อนี่เด้อ ส่งเข้าประกวดหกตัว ถ้าผู้ใดบ่มักคือข้อย ท่านสามารถไปสลับจับใส่เองเนาะ บ่มีไผฮู้ว่าเลขสองหยังเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเป็นแนวทางเด้อ เลขลาวพัฒนางวดวันที่ 21 เดือน 6 2064 เด้อพี่น้องเด้อ ทีนี้ข้อยสิเจาะให้เลยว่าข้อยเน้น ข้อยมักตัวใด ข้อยเน้นตัวใดเนาะ เลขสองตัวเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวข้อยจะเจาะจะเน้นให้เด้อ อ่ะ ทีนี้พี่น้องเฮาลงให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก่อนจะนำเลขไปฟังคำเตือนก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ฟังคำเตือนก่อนเนาะ เลขที่ให้ไปเบิ่งเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น เบิ่งเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น บ่มีไผฮู้ว่าเลขสองหยัง ข้อยเองก็บ่ฮู้ว่าเลขสองหยังเนาะ จั่งซั้นจั่งว่าให้พี่น้องของเฮาหั้นนำเลขไปซื้ออย่างมีสติ ซื้ออย่างมีสติเด้อพี่น้องเด้อ จะให้แม่นส่ำใดก็อย่าง หรือว่าจะเอามาแต่ไสก็อย่าง จะให้แม่นส่ำใดก็อย่างเนาะ เฮาซื้ออย่างมีสติ อย่าเชื่อหลายเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้เฮงๆกันเบิดทุกผู้ทุกคน ผู้ใดที่นำเลขข้อยไป ขอให้เฮงกันเบิดทุกผู้ทุกคน ขอให้ได้ยินข่าวดีว่าคำว่าถูกเนาะ โอ้ย ข้อยก็ดีใจแล้วพี่น้องเฮา สำหรับคลิปนี้จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอให้เฮงเบิดทุกผู้ทุกคนเลย สบายดีพี่น้องเฮา